กินอาหารเป็นแล้วหมูมูมีมี่นะคะ กินอาหารใหญ่เลยเดี๋ยวขาสั้นๆของเขาสิเนี่ยโอ้ยเข้ามาเหยียบในชามอาหารเลยเหรอลูกฮะ อาหารเปียก ของแมวเด็ก กินเป็นแล้วลูกเก่งมากเลยมูมูมีมี่ ตัวใหญ่แล้วนะคะ <laughs> เอาขาเข้ามาเหยียบเลยเหรอลูก เหยียบชามข้างในเลยเหรอ เทหก <laughs> เทหกมาฝั่งนี้ อร่อยกันใหญ่เลยลูกเอ้ยเด็กน้อย ดูอ้วนปุ๊กเลย อ้วนมากเลยนะคะดูขาสั้นๆของเขาสิดูนี่ดูขาสั้นๆเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ขาสั้น แมวขาสั้น ก้มหน้าก้มตากินกันใหญ่เลยลูก ชีวิตของแมวเนาะ ชีวิตของแมวแมวพวกเขาขอให้ได้มีอยู่มีกินพวกเขาก็อยู่กันสบายแล้ว ก็มีความสุขแล้วนะคะได้รับความรักความอบอุ่นอิ่มแล้วเหรอลูกมิมี่อิ่ม มิมี่อิ่มไหนดูหน้าหน่อยสิ อุ้ยตัวหนักอึ๋งเลยลูกเอ้ยทำไมน่ารักจังมิมี่ มิมี่ทำไมน่ารักจังคะ มิมี่คนสวยทำไมน่ารักจังคะลูก อ้วนปุ๊กเลยเอ้ยแมวเด็กน่ารักจังเลยนี่ทำหน้าดูทำหน้า น่ารักจังเลย ดูโมมูโมมูกินใหญ่เลย <laughs> อึบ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  น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยดู นี่ แมวน้อย ให้พ่อพ่อแม่แม่ใจละลาย <laughs> ละลายความน่ารักของพวกเขา โมมูอ่ะโมมูอิ่มไหม โมมูอิ่มไหมอิ่มแล้วอุ้ยสะบัดสะบัดอึบอึบมาทางนี้ลูกมา ไหนดูชิดูชิ อันนั้นแน่มีขี้ตา มีขี้ตาหน่อยๆมีขี้ตาหน่อยๆน่ารักจังเลยเดี๋ยวเช็ดให้ลูก เดี๋ยวเช็ดให้นะ โอ้ยกินข้าวอิ่มแล้ว กินข้าวอิ่มแล้วเหรอคะอิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วใช่ไหมอิ่มแล้ว อิ่มแล้วดูสิเนี่ยหน้าตาน่าเอ็นดูมากๆเลย น่ารักมากๆเลยลูกโมมูมิมี่จ้า อ่ะไปไปอยู่ด้วยกันนะ อยู่ด้วยกันนะลูก ดูเขาแต่งตัว ดูแมวเด็กแต่งตัว เนี่ยดูเขาทำ ปีนเก่งแล้วนะ ปีนได้แล้วด้วย มีเขาแต่งตัว มิมี่ มิมี่